สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ที่ห้องประชุมธาราทิพย์ โรงแรมดิอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอนรีสอร์ท อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นายศรัณยู มีทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมผังน้ำครั้งที่ 1 โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ดำเนินการศึกษาโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน โดยบริษัทพารากอน เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด และบริษัทอินเตอร์เทค คอนซัลแทนท์ จำกัด เป็นผู้ศึกษาในครั้งนี้ โดยได้กำหนดจัดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนรวมทั้งสิ้น 3 ครั้ง ควบคู่ไปกับการศึกษาตลอดระยะเวลาการดำเนินการศึกษาโครงการ โดยผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ประกอบด้วย คณะกรรมการลุ่มน้ำ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งการประชุมครั้งที่ 1 จะดำเนินการประชาสัมพันธ์การจัดทำผังน้ำ ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ และรับฟังความคิดเห็นต่อร่างผังน้ำ ทั้งนี้สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. 2561 กำหนดให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ เป็นผู้จัดทำผังน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ การวิเคราะห์ และการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสาละวิน จัดทำข้อเสนอแนะการใช้ประโยชน์ที่ดินที่อยู่ในระบบทางน้ำตามผังน้ำ นำข้อมูลผังน้ำประกอบการสนับสนุนแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะน้ำแล้งและภาวะน้ำท่วม รวมถึงจัดทำระบบฐานข้อมูลและระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับผังน้ำ ให้ทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ สำหรับที่ผ่านมาพื้นที่ลุ่มน้ำสาละวิน ประสบปัญหาด้านอุทกภัยและภัยแล้ง อันเนื่องมาจากปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้ตระหนักถึงการบริหารจัดการในพื้นที่ลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบ มีการจัดการระบบเส้นทางน้ำ เพื่อกำหนดขอบเขตเส้นทางน้ำ และแจ้งให้ประชาชนทราบถึงพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยระดับต่างๆ รวมทั้งการใช้ประโยชน์ที่ดินในระบบทางน้ำ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนทางน้ำ หรือกีดขวางการไหลของน้ำในระบบทางน้ำ อันเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติตามแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งและภาวะน้ำท่วม